อืม是那边个咩？那边个。โอ้那边个一个大老妹，就你一个，也个货大老妹一个，那边个一个，大老妹，大老妹一个，
อันนี้หน้าโรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียนเนาะ
那边个。อืม
เรามาถึงนี่นะครับโอ้มีพี่น้องมาบริจาคผักด้วย
อืม
แหนเมือง
ระวังรถระวังรถอีกตอนเราล้อลีกตอนเราล้อนี่จอหน้าโรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียนแม่เล่เนาะเฉพาะตัวมันกะละเฮลอเฮ แต่แล้วกระสอบทรายอยู่พวกเวคาบี้อยู่ร้านอาหารกะ เลยจะได้เข้าชูรายงานข่าวเช็คคือแม่เลยจะเล่ อ่าสภานวรัฐเลยเขาตั้งรายงานอยู่ตรงนี้จุด
อ๋อสกตอเลย
จุดที่วัดน้ำปิงนะคะ
ตอนนี้
ระดับน้ำปิง
นี่ก็โรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียนเนาะ
โรงเรียน โรงเรียนก็
ยังไม่น้ำยังไม่เข้านะ
ยังไม่เข้ายังไม่เข้าโรงเรียน อืมเฉพาะเลยชูเขาเตเชเวนี่ เลยเขาเตเชเว เลยเขาเตเชเว ฮัลโหลมียากันนี่เราก็เจอมาเฮ งานกโทรศัพท์กันนี่มากาเวเจ้าสภานวรัตน์ก็ไปอยู่เลยจะติดต่อเลยสภานวรัตน์
เดี๋ยวพาไปดูที่เจริญเมืองนะครับเจริญเมือง
เลยสภานวรัตน์ เลยสภานวรัตน์
เจริญเมืองคือไปเส้นสันป่าควายนะครับ
อืม เจ้าสถานีรถไฟลาเวติจ่าโยเรียสถานีรถไฟลาเวติจ่า อ่าสปะคอย
เส้นนี้ ลำลำบากไหมไม่ลำบาก
อ่า อ่าเราเข้าไปดูเนาะตอนนี้ยังยังโอเคอยู่นะแถวนี้ จะติดต่อแผลเฮลอเรีย
อันนี้เราเข้ามาในซอยนะครับในซอยหลังโรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียนที่จะไปออก ที่ตลาดสันป่าข่อยนะครับ
อืมสปะคอย
ที่ขณะนี้พี่น้องกำลังรับชมอยู่ที่ เชียงใหม่นะครับที่ทางช่องทาง เพจ Facebook Hi ลาหูยาแล้วก็ Lahu Voice Thailand ในช่อง YouTube Channel นะครับ รายงานโดยจากคโบและนาคโบนะครับ เช้านี้ก็ เราพามาดูสถานการณ์สดๆเลยนะครับตั้งแต่เมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะฮะ
Thank you, my brother Uwacha. Wow, very big. Careful, <laughs> sister. <laughs> ที่แม่เลย Thank you, thank you. <laughs>
แถวบริเวณนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับพี่น้องครับที่สันปากคอยก็มาจับจ่ายใช้สอยได้แต่ว่าแม่ค้าหาย
สับปะคอย <laughs> แม่แม่ค้าแม่ค้าหนีน้ำหมดสับปะคอยก็มาถุยแล้วแม่เล่ชนะกาวิละเล่หน้าใครกาวิละ กูเฮลแม่สัจะก็บุญนกะใครนี่แม่เจ้าตลาดสับปะคอยแม่เล่ยาสนะ สัจะก็บอกงั้นมาโซแม่เล่
ก็พาพี่น้องมาดู
มามาถูรอเล่สับปะคอยติดต่อพ่อ อีกามากะลาเฮลอแม่ยาคายาซอเล อ่ากรมชลประทานนาฬิกะพ่อฉันนี่แต่นี่พ่อก็เวจะได้คือชอ อีกามาเกาะตาหิเจโอเมโอชงา เชียเวเจเลยอะส้มทีละงานนาฬิตาแล้วยาเซทาโคนาฬิคาไกนะ ใครแต่แล้วที่คือเลยมาตาเลยใครติเชียก่อนที่คือก็เกาะตาลาตุหิวิเจเมริกะเลยนะพี่หือนะ เฮกว่าข้าญานิเวชออ่าอเมงาชอลือเอลาให้เจ เลยอยากคาทอกะมุยีลาเวียกะติปอกอนิเวเจแม่เลมุยีลาเวียกะเล
ภาษานี้ด้วย
อ่าก็เช้านี้นะคะตีห้านะคะอ่าวัด
ไม่ได้ยินเลย
วัดน้ำนะคะวัดน้ำจุด P P จุดหนึ่งใต้สะพานนวรัตน์นะคะวัดได้อยู่ที่อ่าสี่เมตรสี่สิบห้านะคะแล้วก็อ่าผอ.กรมชลประทานเขาบอกว่าอ่าน้ำจะนิ่งนะคะจะนิ่งอยู่ที่ประมาณสี่เมตรสี่สิบห้า นะคะพักหนึ่งแล้วก็พอหลังจากนะสายๆน้ำอาจจะขึ้นอีกนะคะอาจจะขึ้นไปถึงสี่เมตรห้าสิบนะคะอันนี้เป็นการคาดเดานะคะแต่ว่ามันก็อยู่ที่ปัจจัยฝนจะตกเพิ่มหรือไม่นะคะ ก็เวลานี้ก็ เรามาดูแถว ตลาดสับปะข่อยก็ยังไม่มีน้ำนะคะแต่ที่หนักๆนะตรงที่ถนนช้างคลานเนาะ
ที่หนักก็คือ ที่หนองหอยนะครับตอนนี้บ้านเด่นหนองหนองหอยเนาะ
อือหือ
ตรงโน้นนี่ไปแล้วนะน้ำไปแล้วนะ
ไปแล้วใช่ไหมตอนนี้
ท่วมแล้ว